ปีนี้คงไม่มีฟ้าผ่า มีแต่ Tsunami เล็กๆ ก็ ถือโอกาสประกาศหน้าที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ประการแรก ก็ขอ มอบตำแหน่ง ผู้ช่วย อธิการวัดเล็กให้กับคุณพ่อพิพัฒน์ธนุพันธ์ ครับย้ายจากโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ไปช่วยที่บ้านในเล็ก เท่านั้นยังไม่พอประกาศให้คุณพ่ออมรินทร์พันวิไล เป็นวิญญาณรักษ์มอบตำแหน่งเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งตำแหน่ง เพื่อจะปรึกษา ให้ให้คำปรึกษากับเนนเนน แล้วก็เป็นผู้ฟังแก้บาปด้วย ตอนนั้นไม่พอก็มอบพ่อสุขให้อีก เดือนละครั้งที่จะเป็นผู้อบรมเนน บ้านเนนคือหัวใจของมิสสัง เพราะฉะนั้นปีนี้บ้านเนนจะเปิดตัวแล้วครับ คุณพ่อชำนาญกล้าหาญ ก็คิดว่าปีนี้คงจะเปิดบ้านเนนให้กับ พวกเราคริสตชนทุกคนจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองและไปดูว่าบ้านเนนเขาเป็นอย่างไร ปีนี้เนนก็ใกล้สามสิบแล้วครับ ก็ไม่แพ้อุบลแล้ว งานบ้านเนน ก็จะเป็น อนาคตของพระศาสนจักร แล้วเราก็จะช่วยกันทนุถนอม แล้วก็ทำให้ บุคลากรที่ผ่านจากบ้านเนนมีคุณภาพ แม้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้บวชเป็นพระสงฆ์ ก็ขอให้เขาจะได้เป็นผู้นำคริสตชนที่ดี ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ จะบวชเป็นพระสงฆ์ ก็จะได้เดินทางในทางศักดิ์สิทธิ์ต่อไป อันนี้ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวกับบ้านเนนนะครับ นอกนั้นก็มอบหมายให้คุณพ่อสมบัติ ก็เป็นผู้ดูแล วัดน้อยมารีสมภพ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ครับ อันนี้ก็ มอบเพิ่มให้ ส่วนทางด้านพระสงฆ์ต่างประเทศ ครับคุณพ่อ โฮเซ่ ซันนี่ ต้องกลับไปเข้าคอร์สที่ฟิลิปปินส์ ระยะสั้นๆนะเมื่อเสร็จภารกิจก็ยินดีที่จะต้อนรับกลับมาสู่สังฆมณฑลของเรา ส่วนพระสงฆ์ใหม่ ไฟแรงหรือเปล่าไม่ทราบเดี๋ยวดูกัน คุณพ่อมาริโอนะครับก็กำลังจะจบภาษาไทยเดือนนี้มั้ง เรียนมาปีครึ่ง คาดว่าจะจบป หก นะ ก็คงจะพูดภาษาไทยได้พอสมควรก็จะมารับหน้าที่ แทนคุณพ่อซันนี่อยู่ที่ประจำที่วัด ที่หนองบัวโคกแล้วก็เป็นเจ้าวัดอยู่ทางภักดีชุมพล โป่งนครอะไรทางนู้นโคกไข่นะขอให้มีความสุขความเจริญ <laughs> แล้วจะแถมจะแถม สามเณรมานพให้อีกหนึ่ง คน เณรจบปีสาม ให้เป็นคนขับรถและเป็นบอดี้การ์ดแล้วก็จะช่วยสอนภาษาไทย ไม่ใช่สอนคุณพ่อสอน ให้กับบรรดาพี่น้องสัปบุรุษจะได้ใช้ภาษาไทยที่ลึกๆจะได้รับศีลเรื่องบาปแล้วก็อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะช่วยคุณพ่อนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ผมหลงลืมใครไปไหมครับ ผมไม่ได้หลงลืมนะครับ มีไหมครับ ไม่มีนะครับ ก็ปีนี้พระสงฆ์ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วครับชินไปซะแล้ว นะ ก็หวังว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาพี่น้องคงจะได้ร่วมงานกับพระสงฆ์ที่ย้ายไปใหม่ก็เหลืออีกสี่ปีนะครับ มันก็ไม่เร็วไม่ช้า ก็คงจะได้ร่วมมือกันต่อไป ก็บอกกับพี่น้องว่า พระสงฆ์ของเรามีจำนวนน้อยและทุกคนทำงานหนัก ไม่ใช่คนละอย่างคนละสองสามสี่ห้าอย่าง เพราะฉะนั้นอาจจะมีบกขัดตกบกพร่องไปบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอโทษพี่น้อง นะครับในฐานะที่เป็นประธานสงฆ์ ต้องขอโทษพี่น้องจริงๆในความบกพร่องของพวกเรา แต่พวกเราก็พยายามเสมอ พยายามที่จะทำให้ดีขึ้น และสังฆมณฑลของเราก็มีความเหนียวแน่น แน่นตรงไหนไม่รู้อย่างน้อยก็เหนียวแน่นกันในสนามฟุตบอล <laughs> ก็ไปแข่งกันทุกวัดทุกวัดนะครับ วันนี้ก็ยังมาแข่งอีกนะครับ พระสงฆ์หนุ่มของเราก็ได้เหนียวแน่นยังไม่มีใครหลุดไปไหน นะสังฆมณฑลอื่นที่บางทีมีสังพระสงฆ์มากกว่า ก็อาจจะมีหลุดอาจจะมีกระเด็นกระดอนไปบ้าง แต่ของเรายังไงก็ยังอยู่ยังเหนียวแน่น นี่เป็นพระพรที่เราสามารถที่จะคุยได้ นะครับอาจจะไม่ได้จบปริญญาโททุกคน ไม่ได้จบปริญญาเอกกันทุกคนแต่ทุกคนตั้งใจทำงานดีนะครับแล้วก็มีความนอบน้อมมีความร่วมมือกันอย่างดี สี่ปีที่ผมมาอยู่ที่นี่ ก็เห็นว่าทุกปีก็ดีขึ้นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความรักสังฆมณฑล ความรักในในระหว่างหมู่สงฆ์แล้วก็รักงาน อันนี้เป็นสิ่งที่พบได้และยิ่งปีก็ยิ่งดีขึ้นนะครับส่วนการบริการพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะดูว่าเราสามารถที่จะทำอะไรให้ได้มากขึ้น ไม่ใช่เพียงแต่ผู้สอนความเชื่อ แต่พวกเราจะต้องช่วยชีวิตเศรษฐกิจของพี่น้องให้ดีขึ้นดังที่เราคิดและก็ปรารถนาเพราะเข้าใจดีว่า เศรษฐกิจในทุกวันนี้ก็มีความยากลำบากครับ แล้วพระสงฆ์ก็มีหน้าที่จะช่วยพี่น้องก็ช่วยกันคิดกันแล้วกันนะว่าเราจะช่วยทำอะไรกันได้ นะครับ ส่วนตัวพ่อเองก็คิดว่าสักวันหนึ่งก็จะเปิดโรงงานทำปุ๋ย จะมาทำเศรษฐกิจพอเพียง จะชวนให้พี่น้องปลูกพืชปลูกผัก จะชวนพี่น้องขุดบ่อ จะชวนพี่น้องทำสหกรณ์ ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมของความเชื่อของเรา ก็คุณพ่อเฉลียวที่เป็นหัวหน้าของสังคมสังสังคมพัฒนาก็กำลังคิดอยู่นะครับเราคิดว่าการสวดภาวนาอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอและก็ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราก็จะทำเรื่องราวที่เป็นด้านกายภาพและเศรษฐกิจนั้นคู่ควบคู่ไปกับการสวดภาวนาของเราด้วยขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องวันนี้เสียสละเวลามาช่วยสวดภาวนาและเป็นกำลังใจให้กับพระสงฆ์ของพวกเราพวกเราก็คงตั้งใจ นะมุ่งมั่นต่อไปที่จะให้ การทำงานของพวกเรานั้นดีที่สุด เต็มความสามารถเพื่อความสุขของพี่น้องและเพื่อพระอาณาจักรของพระเจ้าขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ